เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า KMM-TH นะครับผม KMM-TH เนาะ แล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วแล้วก็เจอเว็บไซต์นี้เลยนะผมก็เราก็กดเข้าไปกันได้เลยนะผมกับในเว็บไซต์เนาะ พอเราได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีเราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันได้เนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะ พอได้กดสมัครกันมาแล้วถ้าผมในหน้าต่างเขาก็จะมีเราได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรกันไปนะผมแล้วก็มาติ๊กที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันเนาะและกดสมัครไปเท่านี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับผมหรือว่าใครเนาะที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วนะครับผมก็เรากดลงชื่อใช้งานกันไปได้เลยนะครับผมเรากดกันไปเนาะ แล้วก็พอได้กดเข้ามากันแล้วนะครับผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะอยู่ตรงนี้เรากดกลับมากันได้เลยนะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะ แล้วพอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะเจอเป็นเว็บไซต์เราก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะหน้าต่างแรกของผมหรือว่าใครที่ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมจะมีบทบุบริการแพลตฟอร์มให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกทำการกันได้นะครับผมหรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินหรือจะเติมเงินก็เราได้มากดที่เติมเงินตรงด้านนี้กันได้ครับผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วมาทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะพอกดเข้ามากันแล้วเขาจะมีช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยแล้วผมต้อง6ช่องทางแบบนี้เลยเนาะใครสะดวกสนใจช่องทางไหนในการเติมเงิน6ช่องทางนี้เราก็เลือกกันไปได้เลยนะผมตามแบบนี้กันไปเนาะก็ตามนี้เลยหรือว่าใครนะครับผมที่เติมเงินไปได้อยู่แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วนะครับผมก็ได้กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ พอเราได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการแพลตฟอร์มเรื่องการทำการกันเนาะเราก็เลือกไปก่อนเลยนะผมแพลตฟอร์ม Facebook เราก็มาเลือกหมวดหมู่กันนะผมเมื่อกี้เราจะเป็นการเพิ่มยอดไลค์นะผมเราก็เลื่อนหาดูเลยเนาะเขาถูกอยู่ตรงนี้เลยนะผมเพิ่มยอดไลค์เนาะผมก็กดไปนะครับผมนี่เลยเนาะ เหมือนอันนี้ผมจะเลือกผิดเดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาใหม่เนาะเดี๋ยวเรามาเลือกหมวดหมู่กันนะผมเราเลือกหมวดหมู่แล้วผมจะเลือกเป็นบริการแนะนำของ Facebook เลยแล้วกันนะผมก็เลือกกันไปเนาะพอเลือกหมวดหมู่ไปได้คราวนี้ก็เลือกบริการกันต่อแล้วผมเราก็เลือกเนาะผมจะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันนะผมเลือกตามผมเลยก็ได้เนาะเดี๋ยวไปเลือกผิดแบบผมนะผม ตามนี้เลยเนาะพอเลือกหมวดหมู่แล้วบริการไปได้แบบนี้แล้วนะครับผมคราวนี้ก็เรากดกลับมานะครับผมที่โพสต์ Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์นะครับผม แล้วพอได้ลิงก์โพสต์ Facebook แล้วกันมาแล้วให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มไปได้เลยนะผมเราก็ใส่กันไปเนาะ แล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนแบบนี้แล้วก็ให้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะครับผมเรากดสั่งซื้อกันไปเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับผมเมื่อกี้ที่ผมกดผิดเนาะจะเป็นการเพิ่มไลค์ของคนไทยนะผมเป็นการปั๊มไลค์แบบคนไทยเนาะที่ผมพาทำเป็นการปั๊มไลค์เฉยๆแล้วผมก็อาจจะมีปนคนต่างชาติหรือคนไทยอะไรกันบ้างนะผมแต่ใครที่อยากปั๊มไลค์คนไทยแบบล้วนๆเลยก็สามารถที่จะเลือกกันได้นะผมหรือว่าจะเป็นปั๊มไลค์ต่างชาติอะไรก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะอย่างผมก็คือเป็นการปั๊มไลค์เฉยๆเลยนะผมอาจจะมีต่างชาติมีอะไรกันปนไปก็ว่ากันไปเนาะ ตามนี้เลยนะผมหลังจากการสั่งซื้อไปเขาจะมีการแจ้งบอกเรามาแบบนี้เนาะแล้วคำสั่งซื้อของเราก็จะเด้งมาอยู่ที่ตรงนี้กันด้วยนะผมที่ประวัติการสั่งซื้อก็เราได้กดเข้ามากันได้เนาะพอเข้ามาดูกันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อเขามีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะและเดทออเดอร์แบบนี้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้ทำการไปสักครู่นี้จากทางเว็บไซต์เขามีการแจ้งบอกเรามาว่ากำลังดำเนินการอะไรแบบนี้ก็รอกันไปก่อนสักครู่เลยแล้วผมให้เขาดำเนินการกันไปเนาะหรือว่าใครที่รอออเดอร์กันอยู่แล้วหรือว่ากำลังทำการอะไรกันอยู่ในส่วนของเว็บไซต์ตรงนี้แล้วจะสนใจบริการอะไรเป็นการเพิ่มเติมแล้วผมหรือว่ากำลังทำการรอกันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากจะดูอะไรเป็นการฆ่าเวลารอแล้วผมก็เลยได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่เขาบริการเนาะ ผมอาจจะพูดวกวนไปวนมาด้วยนะผมเอาง่ายๆในส่วนตรงนี้ของบริการนะผมหน้าต่างตรงนี้ก็ได้เป็นการลงหมวดหมู่บริการอะไรให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะหากสนใจบริการไหนเป็นการเสริมเพิ่มเติมในส่วนของเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยนะผมหรือว่าอยากจะทำการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาเพื่อมาดูบริการหมวดหมู่กันได้หรือจะดูแพลตฟอร์มอะไรต่างๆที่เว็บไซต์มีให้กับเราเลือกก็ได้กันเลยนะผมตามนี้กันไปเลยเนาะ หรือว่าใครนะผมในหน้าที่นี้ที่ใช้งานกันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์เนาะเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะให้กดกลับมาได้เลย พอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมาเลือกเขาได้มีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะผมเราได้กดกลับมาที่ติดต่อแอดมินกันได้เนาะ เราได้กดเข้ามากันแล้วนะครับผมเขาได้มีช่องทางให้กับเราได้เลือกที่จะแจ้งปัญหากับแอดมินได้ผมมี2ช่องทางแบบนี้เลยเนาะแต่มีทั้งช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทาง LINE นะผมเราก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยนะผมหากว่าใครเกิดปัญหาอะไรยังไงและสะดวกสนใจช่องทางไหนในการแจ้งปัญหาเราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยนะผมในส่วนของช่องทางการแจ้งปัญหาเนาะ ก็ตามแบบนี้กันได้เลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์หรือว่าเกิดปัญหาในการสั่งซื้ออะไรกันไปเนาะก็ตามนี้เลยหรือว่าใครนะผมที่ได้ใช้งานไปแล้วไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยนะผมใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์เนาะสำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์แล้วผมก็เราได้เข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยนะครับผมที่เขามาแนะนำเพื่อนเนาะ พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะครับผมหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเหมือนกับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพียงแค่กดคลิกเข้ามาที่การแนะนำเพื่อนนะครับผมแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรานะครับผมให้เขาได้เข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์นะครับผมเพื่อเป็นการทำการนะผมสมัครหรือว่าทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะทีนี้ง่ายๆการเป็นการแนะนำเพื่อนคนรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆแล้วนะครับผมก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะ หรือว่าใครนะผมจะได้ใช้งานไปแล้วนะผมในระหว่างนี้ต้องใช้งานในมือถือเนาะสำหรับใครที่ใช้งานในมือถือนะผมจะแจ้งข่าวอะไรให้ฟังด้วยนะผมว่าตอนนี้เว็บไซต์ผม KMM-TH เนาะมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ใช้งานในมือถืออาจจะมีหน่วงหรือขี้เกียจพิมพ์ค้นหาในเว็บไซต์ผมก็สามารถที่จะมาโหลดติดตั้งนะผมดาวน์โหลดติดตั้งไว้ในมือถือของท่านเพื่อได้ใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะเผื่อใครที่ต้องใช้งานในการเพิ่มยอดอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผมบ่อยๆเนาะสามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งกันได้เลยนะผมตามแบบนี้กันไปเนาะ หรือว่าใครถ้าผมจะได้สั่งซื้อกันไปหรือว่าใช้งานไปได้สักพักแล้วผมจะลองกลับมาดูที่โพสต์ของเรากันก็ได้นะผมว่ายอดไลค์เป็นยังไงบ้างเนาะอาจจะยังไม่ขึ้นให้เราเห็นแบบนี้เราจะลองรีหน้าจอดูกันก็ได้นะผมว่าขึ้นหรือยังหรือว่ายังไงนะผม เหมือนเว็บไซต์กำลังดำเนินการให้เราแล้วเนาะก็เพิ่มมาเป็น9แล้วผมแบบนี้เนาะ และเพื่อไม่เสียเวลาคนดูนะผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นเยอะมากกว่านี้แล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นเยอะแล้วเนาะ เอาละผมแล้วกลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปและนั่งรอสักครู่นะครับผมตอนนี้ยอดไลค์ของ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันมาที่ร้อยแบบนี้แล้วนะผมก็เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จแบบนี้แล้วเนาะอ่ะแล้วก็ง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครที่สนใจแต่เข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆเลยนะผมกับเว็บไซต์ KMM เนาะผมจะแปะลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้นะผมสำหรับใครที่สนใจก็ให้เข้ามาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆเลยเนาะและเผื่อใครที่เข้ามาใช้งานกันแล้วหรือว่าเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วเกิดมีปัญหาอะไรยังไงในเว็บไซต์ผมหรือเข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาเนาะอย่าเพิ่งจะโวยวายไปนะผมในเว็บไซต์มีให้แจ้งปัญหากับแอดมินได้นะผมเราก็ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ก่อนเลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์เนาะอ่ะมีเพียงเท่านี้เลยนะผมในส่วนของเว็บไซต์เนาะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมในคลิปวิดีโอของวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะก็ฝากกันไว้ในเพจตัวนี้เลยแล้วกันนะผมถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะในส่วนของคลิปวิดีโอวันนี้หรือถ้าทำอะไรพลาดกันไปแล้วก็ให้อภัยกันได้แล้วดูจนจบถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณกันด้วยผมจะรับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ